สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสนะครับวันขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระผมนายชาติชายใจตรงนะครับประธานสภาเทศบาลเมืองหนองปรือ ในนามสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือ ขอส่งความระลึกถึงนะครับและความปรารถนาดี มายังพี่น้องประชาชนชาวหนองปรือทุกท่านครับ ตลอดปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างนะครับทั้งภัยธรรมชาติ ฝนตก น้ำท่วม การแพร่ระบาดของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตนะครับและก็ทรัพย์สิน เทศบาลเมืองหนองปรือไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้เร่งให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์และหาแนวทางป้องกันมิให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน หากท่านใดที่จะต้องเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับก็ขอให้ระมัดระวังนะครับในการใช้รถใช้ถนนนะครับง่วงไม่ขับ เมาไม่ขับ เพื่อป้องกันตัวเราและครอบครัวนะครับที่สำคัญคือการรักษาสุขภาพให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยนะครับและที่สำคัญหมั่นล้างมือนะครับและในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมขออานุภาพนะครับแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ชาวหนองปรือให้ความเคารพบูชา จงอภิบาลรักษาทุกท่านนะครับให้ปราศจากทุกข์ปราศจากภัยนะครับให้มีความสุขกายสุขใจ ประสบแต่ความสุข ประสบแต่ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยนะครับสมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่พึงปรารถนาโดยทั่วกัน สวัสดีปีใหม่ครับ